สวัสดีครับวันนี้ วาดเส้นพื้นฐานซึ่งเป็นคลิปพิเศษของครูชัยนะครับก็มาเป็นคลิปที่สี่แล้วนะครับก็เป็นไงบ้างครับผ่านไปสามคลิปหวังว่าคงจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับแต่จริงๆแล้วพื้นฐานของการวาดเส้นนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับผมถือว่าเป็นหัวใจหลักเลยนะครับในการวาดภาพเพราะว่าถ้าหากว่าเราได้พื้นฐานอย่างที่บอกแล้วตั้งแต่คลิปก่อนนะครับว่านี่คือบันไดขั้นแรกที่เราจะก้าวต่อไปอย่างมั่นคงในเรื่องของการวาดภาพทีเดียวนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าเราเก่งในเรื่องของ Drawing และเรามีความ แม่นยำแล้วก็วาดได้สวยนะครับแสงเงาชัดเจนก็จะทำให้เราเขียนภาพได้ เก่งเร็วด้วยนะครับแล้วก็สวยด้วยนะครับโอเคครับวันนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็ไปพบกันเลยนะครับในการเขียนภาพรูปทรงหกเหลี่ยมครับเชิญเลยครับ เอาละครับตอนนี้เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับเราลากเส้นเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมไว้ก่อนนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องเช็คกันดูให้ดีนะครับว่าเส้นของเราไม่บิดไม่เบี้ยวเสร็จแล้วก็แบ่งนะครับด้านบนด้านล่าง ก็ก็ดูตามภาพเลยกันนะครับตอนนี้ ว่าผมจะลากเส้นจากไหนไปไหนตอนนี้ก็จะเห็นเป็นรูปหกเหลี่ยมที่ไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับ ต่อไปเราก็ ดูนะครับเราเอาทิศทางแสงลงทางด้าน ขวามือของเรานะครับตอนนี้ เหลี่ยม ด้านจากขวามือไปซ้ายก็เป็นหนึ่ง เป็นสองสามสี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็ แรงเงานะครับแรงเงา เป็นน้ำหนักสม่ำเสมอนะครับ ให้น้ำหนักเท่ากันทั้งด้านเลยนะครับ ไม่ต้องไปเน้นเส้นนะครับไม่ต้องไปเน้นเส้นตอนนี้เราจะแยก แต่ละด้านด้วยน้ำหนักนะครับ ต่อไปก็น้ำหนักสาม ก็เข้มขึ้นไปอีกนะครับให้เข้มขึ้นไปอีก ทีนี้ถ้าหากว่าน้ำหนักมันยังไม่เท่ากันแบบนี้นะครับเราก็ลงซ้ำทีนี้การซ้ำนะครับอย่าไปกดน้ำหนักมากนะครับถ้ากดน้ำหนักมากมันจะเกิดร่องรอยเราก็ลงเบาๆนะครับซ้ำนานหลายๆครั้งหน่อยนะครับ จนกระทั่งน้ำหนักมันดูแล้วสม่ำเสมอนะครับเราก็ถึงจะไป เขียนต่ออีกด้านหนึ่งนะครับ หนึ่งด้านบนไม่ต้องลง ด้านขวาแรกก็สองตรงกลางก็สามต่อไปริมสุดก็เป็นสี่แล้วนะครับเป็นสี่น้ำหนักแล้วจะค่อยๆเข้มขึ้นไปนะครับสีนี้ก็เข้มสุดแล้ว นี่ก็จะเห็นเป็นรูปทรงหกเหลี่ยมนะครับ สุดท้ายเราก็มาเก็บ รายละเอียดนิดๆหน่อยๆในเรื่องของน้ำหนักนะครับ ให้มันสม่ำเสมอให้มันสวยงามโอเคครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยในรูปทรงหกเหลี่ยมครับ ต่อไปเราก็ใช้รูปทรงหกเหลี่ยมเป็น ศาลานะครับศาลาแล้วก็ร่างแบบเดิมอีกนะครับ วิธีการร่างก็ร่างแบบเดิมทีนี้เราก็ใส่ไปในส่วนที่มันเป็นหลังคาขึ้นไปนะครับ มันก็กั้นไปทั้งหมด ห้าเหลี่ยมนะครับที่กั้นแล้วก็เปิดไว้ด้านหนึ่งด้านหน้าที่เป็นทางเข้านะครับ ส่วนรายละเอียด บนหลังคาก็มีเรื่องราวเล็กๆน้อยๆก็ดูตามไปแล้วกันนะครับ เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆใส่รายละเอียดเช่นความหนาของเสาความหนาของพื้นนะครับ ก็ค่อยๆเพิ่มน้ำหนักไป ตอนนี้แสงเราก็ให้เข้าทางด้านขวาเหมือนเดิมนะครับ ทางด้านซ้ายเราก็จะมีน้ำหนักเยอะหน่อย นี้ด้านหลังสุดนะครับจะเป็น ฝาของศาลาเป็นทึบๆนะครับแล้วเราก็ใส่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆลงไป ตอนนี้ก็ค่อยๆเก็บรายละเอียด อย่าลืมนะครับเก็บรายละเอียดเราก็ปรับปลายดินสอให้แหลมสักนิดหนึ่งนะครับไม่งั้นงานมันก็จะดูหยาบไปไปนะครับ นี่เราก็ใส่เรื่องราวของด้านหลังนะครับที่เป็นฝาผนัง ส่วนด้านล่างนี่ก็ รอบๆสีด้านนะครับสีด้านเราก็ใส่เป็นลูกกรงไปนะครับ เพื่อให้เห็นเรื่องราวของศาลาหกเหลี่ยมศาลานี้นะครับหลังนี้ ทีนี้เส้นไหนที่เราไม่ต้องการก็ค่อยๆลบออกนะครับ งานนี้ เรื่องความสะอาดนี้ก็สำคัญนะครับ แต่สำหรับกิจกรรมนี้มันเป็นแค่ฝึกนะครับฝึกเพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจในเรื่องของรูปทรงต่างๆนะครับ โอเคครับตอนนี้การเขียน ศาลาหกเหลี่ยมของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ เป็นไงบ้างครับผ่านไปแล้วในรูปทรงหกเหลี่ยมก็คงจะไม่ยากเกินไปนะครับที่จริงรูปทรงหกเหลี่ยมเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับรูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับเพราะว่ารูปทรงที่มันเป็นเหลี่ยมเนี่ยเราไม่ต้องไปเสียเวลาในการเกลี่ยน้ำหนักนะครับคือน้ำหนักถ้าหากว่ามันอยู่ในด้านเดียวกันลงน้ำหนักสม่ำเสมอไปเลยนะครับ หนึ่ง สอง สามลงน้ำหนักเรียบอย่างเดียวนะครับเพียงแต่ว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ น้ำหนักก็ มีไม่เท่ากันแค่นั้นเองนะครับก็หวังว่าคงจะนำไปใช้ประโยชน์ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าต่อไปเมื่อเราไปเห็นรูปทรงอะไรเราก็จะนึกออกทันทีว่าอ๋อรูปนี้อยู่ในรูปทรงสี่เหลี่ยมรูปนี้อยู่ในรูปทรงกระบอกรูปทรงนี้อยู่ในรูปทรงกรวยหรืออยู่ในรูปทรงหกเหลี่ยมเราก็เริ่มต้นในรูปร่างและก็รูปทรงและก็ลงน้ำหนักและก็ลงโครงสร้างของน้ำหนักได้อย่างง่ายและก็รวดเร็วก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับและก็เก่งในการเขียนภาพเร็วๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้คุณตาด้วยนะคะ คุณตาจะได้ทำคลิปอีกนะคะ คุณตารออยู่นะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย